เรื่องคลัสเตอร์ของตลาดแม่แดงนะครับ นี่ก็ได้ข้อมูลแล้วก็มีผู้ป่วยจริงครับ แล้วก็ตอนนี้มีผู้ป่วยรวมกัน2คนนะครับ เมื่อวานเพิ่มอีก1คนนะณตอนนี้คลัสเตอร์ของตลาดแม่แดงครับ ก็มี2คนนะครับ คลัสเตอร์ต่างๆ ส่วนใหญ่ยังคงเป็นคลัสเตอร์จากภายในโรงงานนะครับ แล้วก็จากคนในครอบครัว แล้วก็คลัสเตอร์งานเลี้ยงนะครับ งานมงคลนะครับ รวมถึงงานที่เป็นเกี่ยวกับงานศพด้วยนะครับ ก็นั่นคือภาพรวมใน1สัปดาห์ของจังหวัดระยองที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์หน้าครับจะเป็นสัปดาห์ที่4ของการ ประกาศล็อกดาวน์นะครับ ตัวเลขน่าจะค่อยๆลงไปอีกครับ ก็ที่โรงพยาบาลระยองนะครับ ตอนนี้นัดคิวถึง 58,000 แล้วนะครับ โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติครับ 4,900 ครับ โรงพยาบาลบ้านค่ายครับ 6,400 ครับ โรงพยาบาลแกลง 10,000 ครับ โรงพยาบาลบ้านฉาง 10,000 ครับ โรงพยาบาลปลวกแดง 24,000 ครับ โรงพยาบาลเขาชะเมา 3,100 นะครับ โรงพยาบาลนิคม 6,000 ครับ แล้วก็โรงพยาบาลวังจันทร์ 6,200 นะครับ